กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันผมผาและท่านกำลังชมอยู่ช่องว่า Tomorrow กันอีกแล้วสำหรับวันนี้ผมเราอยู่เกม Minecraft ซีซั่นใหม่ตอนที่2ซีซั่นบ้าอะไรล่ะโอเค <laughs> โอเคตอนนี้เนี่ยนะเราจะมา ตอนที่ผมบอกไว้ว่าผมจะมาสำรวจถ้ำใช่ปะ ตอนนี้สร้างบ้านก่อน <laughs> โอเคตอนนี้สร้างบ้านให้เสร็จก่อนนะใช่ใช่มาเปิดเลยเปิดมาก็เริ่มเลยเนาะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไร ก็ติดเปิดมาก็ตัดไม้เลย อันดับแรกเนี่ยนะในการสร้างบ้านเนี่ยนะผมเราต้องใช้ พื้นที่ว่าง จำนวนหนึ่งไม่ใช่จำนวนหนึ่งจำนวนเยอะเลยแหละ ก็นะ <laughs> เอ้ยเรามีแท่งเหล็กเรามีเพชรอยู่6อันมารื้อฟื้นความทรงจำก่อน โอเค ในเมื่อเรารื้อฟื้นเสร็จแล้วปุ๊บ ข้างล่างนี่เหมือนถ้ำนี่วะ ไอ้ถ้ำที่น่าลงจริงๆเลยอะนะเมื่อกี้เกือบลงแล้ว โอเค แต่ก็นะ นี่ผมจะสร้างบ้านแบบเป็นตัวเป็นตนเลยนะ แบบว่า คือผมก็ ปกติผมก็สร้างบ้านไม่เป็นตัวเป็นตนหลายรอบแล้วแหละ แต่แค่ผมเล่นคนเดียวเฉยๆ มาอันนี้ผมจะสร้างบ้านแบบตัวเป็นตัวเป็นตนเรื่อยๆแต่เราต้องจัดการแกะเพื่อเอาอาหารมันมา ไม่ดิเพื่อเอาเนื้อมันมาอาหารมันบ้าอะไรอาหารมันปลูกไม่ได้ โอเค ฮะ ซึ่ง ผมดูทำเลก่อน โว้มีเหมืองขนาดใหญ่แล้วเนี่ยว้าวน่าสนใจ เดี๋ยวผมจะสำรวจเหมืองนี้แทนดีนะ มีซอมบี้ มี creeper ที่มาแป๊บนึงแล้วก็หาย อะไรวะ โอเค เอาเป็นว่าปล่อยมันไปอย่างนั้นแหละ ผมจะไปสร้างตรงอาคาเชียก็ได้นะไม่สิเออใช่สวาน่า มันนับสวาน่าหรืออาคาเชียวะ นับอาคาเชียมันไม้ปะเออเรียกสวาน่า นั่นแหละไบโอมสวาน่า โอเคเพราะฉะนั้นผมก็กลับไปกัน ไม้ birch เนี่ยนะเป็นไม้ที่ดีมากผมบอกตรงเพราะว่าผมโคตรชอบเลยไม้ birch อะ อะไรอะไร ถ้าเกิดว่าไม้ birch นี่ผมว่ามันไม่เหมาะกับการสร้างบ้านอะนะเพราะว่าตัวละครผมมันเป็นแบบ ตัวผู้หญิง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ผมต้องสร้างบ้านด้วยเป็นผู้หญิงไม่ค่อยขาวมาก เป็นพวกคนที่อยู่ในไอ้ก็นั่นแหละ ไบโอมก็สวาน่านี่ก็เหมาะอยู่แล้วสำหรับ คนผู้หญิงสีผิวกับผมอะ เอ้ยอันนี้ไม่ได้เหยียดนะ อะไรอะไม่ได้เหยียดนะไม่ได้เหยียดนะ ไม่ โอเคจะ สร้างตรงไหนดีนะ ที่โล่งๆสักหน่อยหนึ่งก็น่าจะประมาณนี้นี่นี่นี่ตรงนี้เลย บัว อันนี้ สวาน่าเนี่ยเราจะเจอหมู่บ้านได้ เร็วกว่าชาวบ้าน ว่าหมู่บ้านส่วนใหญ่ผมที่ผมเจอมันชอบอยู่สวาน่า ผมก็ไม่รู้ทำไมอะนะ หมายว่าสวาน่าแบบเป็นแหล่งรวมหมู่บ้าน สำหรับผม ผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นคิดไงแต่ว่าสวาน่าเจอหมู่บ้านง่ายสุดละ คือแบบว่าอย่างน้อยคุณวิ่งรอบสวาน่าอย่างน้อยคุณก็ต้องเจอสักอันหนึ่งอะ ถึงแม้ว่ามันจะไกลแค่ไหนอะ เราก็ต้องเจอสักอันอะ อะไรผมจะไปเข้าหลังกูบอกว่า เดี๋ยวผมดูดินที่ต้องใช้ก่อนนะว่ามันต้องการเท่าไหร่ นับจากตรงนี้ก็ได้ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบ นี่แปด 11 11ช่างหัวมาแล้วกันนะเอาว่าผมต้องขุดไปสักสอง เกือบ2สแต็ก โดยเฉลี่ยที่ต้องใช้ โดยทั่วไปเลยนะ ก็ต้องเกือบ2สแต็ก แม่แค่ขุดดิน <laughs> มันก็แดกเวลาชีวิตผมไปเยอะเลยแหละ ไหนดูซิถ้าเกิดว่านี้มันครบ8อันเสร็จปุ๊บแปลว่าผมคำนวณควยคำนวณผิดพลาดแต่ช่างหัวมันเถอะมันเหลือก็ไม่เป็นไร เหลือที่ก็ดีกว่าขาดอะนะ ไม่ คำนวณพลาดมาตั้ง4อันหน่อยแปลว่า34อันสินะ สวัสดีครับ ฟุบฟุบ ฉันเตรียมตัวสังหารแกอยู่นะจะ ตายทั้งเมือง ตายทั้งเมืองตายทั้งเมืองอามาเดโร โอเค ไอตัวของอามาเดโรเนี่ยทำเป็นตัว ปั๊มเวลแบบอย่างดีเลย ยกนิ้วโป้งเลย โอเค เอ้าแล้วกูเอ้าไอ้เหี้ย แดมบอ นั่นมันแย่มากเลยแต่ช่าง โอเคผมจะชึบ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  สร้างแบบบ้านมาตรฐานไหมครับ ที่ผมถนัด ที่สุด ก็มันคือบ้านปกตินี่แหละ โอเค ก็น่าจะได้อยู่นะ ถามว่ามี monster เกิดได้ไหม แน่นอนว่าได้ มันได้อยู่แล้วแหละ เพราะว่า อย่างเช่นแบบพวกแมงมุมเกิดอะไรเงี้ย แต่ผมก็สามารถ ลงมาด้านล่างเพื่อมาจัดการพวกมันได้อยู่แล้ว ถ้าเกิดมันเกิดจริงๆอะนะ ไม่ดิมันเกิดได้แค่แมงมุมอย่างเดียวใช่ มันถูกกำจัด มันถูกจำกัดให้เกิดได้แค่แมงมุม เพราะแมงมุมมันสูง 1.5 ป่ะ ประมาณนั้นแหละ ประมาณ1บล็อกหรือ 1.5 บล็อกนี่แหละจำไม่ได้ละ อ๋อเป็นพวกที่แบบผมไม่ค่อยจำอะไรพวกนี้หรอก สมองเอาไปจำเรื่องอะไรก็ไม่รู้หมดแล้ว นี่ไงเป็นการขึ้นแบบ ขึ้นบ้านแบบ ฟืด <laughs> ชอบว่ะ โอเค ผมต้องไปตัดไม้เพิ่ม เพราะว่าแค่นี้มันไม่พอแน่นอน เดี๋ยวเอา เตาเผามา เนื้อมาเผาต่อ ชึบชึบ ชึบ ชึบ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง อะไรวะเนี่ย โอเค 54 มันไม่น่าพอนะ ให้ตายในชีวิต เอาแค่นี้ก่อนก็ได้ บ้านขนาดเล็กนิดหนึ่ง จริงๆก็ไม่น่าเรียกว่าเล็กหรอก ผมว่ามันก็น่าจะใหญ่อยู่แหละนะ หลานนะ ใช่ หลานนะ โอเค ถามว่าผมไม่ตรงนี้ไว้ทำไม นั่นสินะ ทำไมกูถึงไม่ทำให้สมส่วนกันวะ ช่างหัวมันกันนะ นับว่าเป็นศิลปะ นับว่าเป็นศิลปะพอแล้ว ศิลปะไม่มีขอบเขต ผมว่าผมต้องแปรรูปไม้อันนี้ เอามาหมดเลย แล้วก็เอาไม้นี้ไปวาง ละแวกนี้ สูง 3 ทางขึ้น สักนิดหนึ่ง หนึ่ง สอง โอเค สอง สาม สุดยอด แล้วก็ อันนี้นิดหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม โอเค ชึบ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  ชึบชึ หนึ่งสอง สาม ไม่เป็นสาวบ้านที่ค่อนข้างที่จะ น่ารำคาญเสียจริงเลยนะสาวบ้านพวกนี้เนี่ย ชิปชิปชิป โอเค It's so good maybe โอ้ยกูร่วงอีกแล้วสร้างบันได สักนิดสักหน่อย ใช่น่าเกลียดสุดๆเลย ชึบ ชึบ52อัน ไม่พออยู่แล้ว ผมว่าผมมองไปมองมาเหมือนกระต๊อบแม่มดอะที่เจอในโอเจอในหนองน้ำอะโอเวอร์ก็ที่ผมเล่นอยู่นี่วะ เออว่ะ ถ้ากูจะทำแบบถ้ากูจะเอาวันนี้มาติดแล้วกูจะ ใส่ไม้ทำหอกแล้ววะ แดมกูต้องเอาออก โอเคผมมีนี่อยู่เหลือ2อัน ต่อขึ้นด้านบนสุดได้อยู่ เอาตามจริงนะมันเป็นบ้านที่ผมใช้อยู่เองได้ซ้ำอะผมไม่ต้องไปเน้นความสวยผมเน้นใช้งานก็ได้นะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปแข่งอะไรบ้านสวยกับใคร ขนาดนั้น ขอแค่สร้างบ้านของผม โอ้ โอ้แดม ทำไมมันดูน่าเกลียดจังวะ แล้วก็ตรงนี้ก็ใช้ อันนี้เป็นสแลบไป ก็คือ โอเคแล้วก็สร้าง อะไรทำนองนี้ โอเคผมรู้แล้วว่าผมจะทำอะไรดี ตอนแรกเรางงอยู่กูทำอะไรดีวะ ตอนนี้รู้ละ โอเคชึบชึบชึบ ชึบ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  รอแล้วมันต้องเจ็บก็เลิกรอดีกว่า โอเค นั่นน่าจะเพียงพอสำหรับทั้งหมดนี้แล้วนะ ใช่ว่ามันควรพอได้แล้วผมขี้เกียจละ เดี๋ยวเก็บอะไรนิดหน่อย โอเค มันช่างเป็นบ้านที่ค่อนข้างที่จะดูแปลกๆประหลาดนิดนึง แต่ผมภูมิใจนะในการสร้าง ไม่เคยภูมิใจขนาดนี้มาก่อนเลยไหมในชีวิตนี้ สุดยอดจริงบ้านใบนี้ ขุดบันไดทิ้ง ไม่ตัดบันไดทิ้ง โอเค ชึบ อ้าว ชึบ ฮะ อ๋อ โอเค นี่ไง สร้างหน้าต่างต่อ ซึ่งหน้าต่างนี้ผมก็ ทุบๆมันไปกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ 11 12 13 14 15 16 17 17 อัน มันจะถึงจะเศษ นิดนึง แต่ก็ช่างมันเถอะ ผมรวยถ่าน ผมเป็น เจ้าพ่อขายถ่าน ฮึบ ตะกี้เกือบจะระเบิดใส่หน้านะ ฮึบ เอ้ย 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 this is the fairy ไอ้ชินี่ แป๊บนึง อะไร อะไร เฮ้ย อะไร เราไปตีไม่โดน มาดีๆ โฉบเหรอ โฉบไร โฉบไรน้อง โฉบไร โฉบไร อย่าให้ผมมีธนูนะ มีธนูเมื่อไหร่นะ โดนกู จะเช้าแล้ว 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 มา มา มาเนี่ย เวลาผมได้ปีกแฟนทอม ก็จะเอาเลือดนี้แหละมาใช้ ซ่อมปีก ตัวนี้เป็นตัวแรกสินะที่โจมตี สวัสดี ไอ้ควาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ 11 12 13 4 5 16 17 17 พอสมควรแหละมั้งนะ ตามจริงผมใช้อันนี้888ไปก็ได้ด้วยวะ ให้มันแบบเป็นกระจกเล็กๆ แต่ก็ไม่เป็นไร ไหนก้าวมาแล้วก็ โอเค มันจะใช้โค2เหลือซ้ายมาหนึ่ง โอเค ระหว่างนี้ก็รอไป ผมก็จะ AFK เดี๋ยวผมมา โอเค ผมกลับมาละ ซึ่งแน่นอนว่า ผมไปไม่นานหรอก แป๊บเดียว <laughs> ลืมไปเลย ไม่ได้ทำขวานไว้ โอเค 16 สินะ ก็นะ น่าจะได้อยู่แหละ นี่ไง 32 อันเลยเหรอพี่ ไปเลยพี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ เป็นไง บ้านอย่างเท่ เหมืองอ่ะ สำรวจวันหน้า นี่เป็นไง บอกเลยว่า เท่จัด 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 ไม่มีใครบ้านเท่เท่าผมละ นี่ เดี๋ยวเอาเพิ่มอีก นิดนึง นิดนึง สักอันนี้ สักหนึ่งอัน สักหนึ่งบาน ผมเชื่อว่า เรามีแฟนทอม ดักตบผมเยอะแน่ๆ ผมเชื่ออย่างนั้นแหละ โอเค อันนี้ 2 อัน ด่วน นี่ เท่จัด เอ้ย แป๊บหนึ่ง มันไม่ได้ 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 สุดยอดครับผมบ้านนี้ผมภูมิใจนำเสนอมากเลย โอเค คลิปนี้ก็ <laughs> คลิปนี้ก็อาจจะสั้นนิดนึงอะนะ เพราะว่าผมตัดยับยับเลยแหละ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้กัน ถ้าเกิดว่า ใครชอบ ก็ติดตามต่อไป คุณจะกด ติดตามหรือไม่กดติดตามก็ไม่เป็นไร นั่นคือเรื่องของคุณ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย